สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับผม พามาหาหอยนะครับ เป็นหอยเเครงหอยหวานแล้วก็ทุกหอยนะครับ ที่เจอวันนี้ เดี๋ยวเราไปเดินหาแถวโน้นนะครับ มีคนหาอยู่สามสี่คนเลยครับผม เดี๋ยว วันนี้นะครับห้าโมงเย็นครับ ตอนน้ำลงพอดีเลยครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไป หาตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงที่หาหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับพื้นที่หาหอยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ แทนแทนแทน หอยแครงกระจิตนิดครับผม <laughs> ตัวเล็กนะครับผม อันนี้ เราก็ใส่ไป นี่นะครับ หนึ่งตัวครับผม โอ้ตัว ตัวใหญ่ครับผม นี่ฮะ ใส่ไป
เอา เอาไป
เห็นไหมเห็นว่า นี่
ฮัลโหลไปดูหัวใจ
<laughs> ดูครับ นี่ ใส่เลยครับผม ชุบอยู่นี่เองครับผมอีกหนึ่งตัว อุ้ยมาแล้ว นี่ครับ หอยแครงครับหอยแครง อะไรนะครับ
นี่เป็นตัวเล็กนะครับผม ก็ถ้ามันใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ปล่อยนะครับผมตัวนี้ นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับตัวปานกลางครับแต่ว่าเอาได้ นะครับ โอ้ยนี่ อ๋อ หอยทงหอยทง โอ้โห ดีนะฮะโอ้โหนะ โอ้โหมาเลยฮะ รากมันออกก่อนครับผม ล้างน้ำเรียบร้อย ครับเลยครับผม ว่ายน้ำอยู่ครับ ได้มาแล้ว เยอะมากครับตรงนี้ ดูยากนะครับเพราะว่าลมพัดนะครับ นี่นะครับผมเจออีกหนึ่งตัวนะครับผมดูครับ มันนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับผม โอ้ยได้แล้ว นะครับก็หลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปย่างริมทะเลกันนะครับผมตรงนี้อีกหนึ่งตัวอยู่ใกล้กันเลยครับมีสองตัวนะครับตรงนี้ผมจับให้ดูนะครับผม มันหนีครับตัวนี้ นี่ ครับผม หอยหวานนะครับตัวนี้ไม่ใช่หอยแครงนะครับเปลือกมันจะลื่นนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัว ไปจับเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่จังโอ้ ครับทุกคน
นี่ครับ ตัวใหญ่มาก คือวันนี้เราจะพาไปย่างริมทะเลนะครับหอยสดๆนะครับผม เดี๋ยวย่างกินให้ทุกคนดูนะครับ
คุณผีที่กลัว
อุ้ยนี่อีกหนึ่งตัวนะครับผม
เลย
ดูครับ
ทุกคน
มันอยู่ลึกครับอืมมาแล้ว นี่ ได้เยอะอยู่ครับวันนี้ นู่นครับอีกหนึ่งตัว ไปจับเลยครับผม ครับ
ใต้น้ำอย่างเดียว ค่อยดูหน่อย
อุ้ยตัวใหญ่ อืม มาแล้ว
เลย นี่แบบนี้ สอบตกนะ
<laughs> ตัวเล็กแล้วครับผม ปล่อยนะครับผม โอ้มาแล้วมาแล้ว ครับ ใส่ไปเลยครับผม ปั๊บตัวใหญ่นะครับผม ดูครับ ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ออกสีดำเลยนะครับ ไอ้ข้างในมันนะครับจะเป็น เนื้อเยอะนะครับถ้าตัวใหญ่นะครับผมรสชาติก็สุดยอดครับ เดี๋ยวไปย่างกินกันครับผม
ให้ มีน้ำใสค่ะ กันเลยนะมันแบบปื้อ โอ้
นี่ครับหนึ่งตัว ไป ช่วย ปล่อยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นหอยชักตีนนะครับ หอยชักตีนตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ว่ามีน้อยนะครับ ถ้าได้ประมาณสัก สองกิโลหนึ่งกิโลก็ เอาได้นะครับแต่ว่านี่ตัวเดียวนะครับ ขอปล่อยลงทะเลนะครับผม โอเคไปเลย
ไอเจอนี่เป็ดบินเร็วร้อนรีบมันตายออกมา ไม่เจอบินได้หรอก อารมณ์คือคือ รู้ว่าใจเร็วแล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพ่อค่ะ อืมเต็มเพ
ตัวใหญ่เลย
นี่เดี๋ยวเนาะใหญ่เท่านี้เลย
ป๊อป
อ๋อ
อืม
ใหญ่มาก เดี๋ยวลองทีนะ
ผมหอยจอบครับผม ตัวใหญ่นะครับ
ดูไว้
เคลียร์ด้วยมีดครับผมอยู่ลึกมากนะครับ
ลง เดี๋ยวใส่นะครับทุกคน เจอไหม
เคลียร์ก่อน
มีตาทะไหมเนี่ย แล้วจีหอยได้ไหมนี่
ตัวใหญ่เลยนี่
รู้เปล่าว่าจีหอยทำไมอ่ะ อืมจีหอยได้ หยิบปลาหมึกกูไม่ได้หัวไม่ ปีนเหลาหรือเป้ล่าอะ
โอ
ตัวตัวใหญ่เต้าเนี่ย
ตัวใหญ่เท่านั้นเลย ดึงเลยเอา โอ้
<laughs> ยาว เราเก็บเป็นไหมอ่ะ
ได้
ไม่ก็ ตัวนู้นจะไปแล้วเนอะ นี่นะคะเราเจออีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เจออีกแล้วนะคะ หรือว่าปิงก็ได้นะคะว่าเขา เป็นได้นะคะ
นี่
นี่นะคะ
ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผม นี่ครับมาดูครับทุกคนวันนี้ได้
สี่ตัวค่ะ เดี๋ยวล่าง
เยอะพอสมควรครับ ไว้ย่างริมทะเลกันครับผม เดี๋ยวไปย่าง
อย่าคะ
กินให้ดูนะครับผมหอยสดๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยนะครับผม
ไม่บี
นี่ตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปย่างนะครับโอเคครับผม
บีน้ำจิ้มนะ บีแม่ตุ้มหมาน้ำจิ้ม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรามาย่างหอยที่หาเมื่อวานนะครับผม นี่ครับ หอยได้มาเมื่อวานนะครับผม มาย่างริมทะเลนะครับ นี่เป็นหอยหลายชนิดนะครับมีอยู่สามสี่ชนิดครับผมมาย่างกันริมทะเลนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องก่อไฟกันก่อนครับผม นี่ครับ
อือฮึ
โอเคครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมย่างหอยแล้วนะครับผมไฟร้อนอยู่เลยนะครับ นี่หอยได้เมื่อวานนะครับผม เป็นหอยแครงแล้วก็หอย จอบนะครับผม วันนี้มากินริมทะเลนะครับนี่ที่ผมพามานะครับ จะเป็นเมี่ยงปลาเออเมี่ยงเมี่ยงหอยนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็มี เส้นขนมจีนด้วยครับมากินกับผักนี่ครับเดี๋ยวผมกินให้ดูครับผม เดี๋ยวย่างกันก่อนครับ ย่างเลย ย่างกินให้ดูครับจัดตามคำขอนะครับผมหาแล้วกินให้ดูครับผม จัดไปเลยครับผม ย่างทีหลายตัวเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอหอยสุกก่อนนะครับผมนี่มาดูใกล้ๆนะครับผม ตัวหอยนะครับตัวใหญ่นะครับผม นี่ สีน่ากินนะครับ หอยแครงนะครับ แล้วก็นี่เป็นหอยหวานนะครับผมดูครับตัวใหญ่นะครับ นี่ เทน้ำออกก่อนครับ อืม น้ำทั้งนั้นครับผมผมแช่น้ำทะเลไว้นะครับผม เลยน้ำเยอะ ดูน้ำทั้งนั้นเลย เอาละครับตอนนี้หอยเริ่มสุก บางตัวนะครับผม นี่ครับ อ้าปากแล้วครับสีน่ากินนะครับผมสีส้มเลยครับผม เดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนครับ นี่ครับ ดูครับทุกคนตัวใหญ่ๆนะครับ เอาวางไว้ก่อนครับผม อืม น่ากินทั้งนั้นครับ ขอเคลียร์น้ำออกก่อนครับ นี่ครับ แต่มีบางตัวยังไม่สุกเท่าไหร่นี่นะผม เดี๋ยวขอย่างต่อครับผมเอาตัวที่สุกๆนะครับ เดี๋ยวขอเทน้ำตัวนี้ก่อน น้ำเยอะมากครับผม น่ากินมากเลยนะครับ น้ำทั้งนั้น ตัวนี้กำลังจะหลุดแล้ว โอเค
กินเลย
ดูครับผม กินกันเลย ผมกินให้ดูนะครับ นี่เตรียมไว้ โอ้โหครับผม ตัวไหนดีครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่ถั่วไปนะครับผม แล้วก็ น้ำจิ้มนะครับรสเด็ดนะครับผมทำเองนะครับผม คงจะอร่อยน่าดูนะครับผม ครับ นี่ที่เราขาดไม่ได้เลยครับ
อืม
ขนมจีนครับอืมเราก็ใส่ลงไปครับผม มาตั้งตรงนี้ อือหือทุกคน แล้วก็ราดน้ำจิ้มครับ นี่ครับ ราดน้ำจิ้มครับผม อือหือ อืมอืมครับ หอยก็หวานนะครับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับผม อืม ยอดครับ กินได้ดีครับผมอร่อยมาก นี่ครับ ตัวหอยครับผมหอยแครงนะครับ แล้วก็เส้นขนมจีน ก็ถั่วนะครับผม ก็ราดน้ำจิ้มลงไปเลยครับ อืม น้ำจิ้มรสเด็ดครับ สูตรผมเองนะครับผม กินเลยครับผม อืม อืม อืมอืม ตามสายครับ อืม นี่กำลังถูกแล้วครับผม หลายตัวก็เริ่มอ้าปากนะครับ เอาละครับตอนนี้ขอลองหอยหวานนะครับผมว่าจะอร่อยจริงไหมนะครับผม เดี๋ยวลองดูครับผม นี่หอยหวานนะครับ ดูครับ สดๆจากทะเลครับหาจากไหนไม่ได้แล้วนะครับ อืมแกะก่อนครับแล้วก็ ผักกาดนะครับผม ใส่ไปครับผม แล้วก็มี ขนมจีน ก็ถั่วครับผม ใส่นี้ครับ น้ำจิ้ม อือหือ อือหือ อืมอือหือ ได้รสชาติน้ำจิ้มครับผมสุดยอด ดีครับผม เมื่อกี้คำใหญ่เกินนะครับเอาคำเล็กๆพอครับผม นี่ เดี๋ยวใส่ขนมจีนก่อนครับผม
เห็นเลย เห็นเลยลูกเงิน
ใส่เลยครับ ก็ถั่วครับ ราดน้ำจิ้ม อืม เข้าไปแล้วครับ ดูครับ อืม
เป็นจริง
อืม อืมครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มากินให้ดูแล้วครับผม กินหอยสดๆจากทะเลนะครับ วันนี้ถ้าใครชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยครับผม กดกระดิ่งเลยครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอกินต่อนะครับผม สวัสดีครับ